ไอ้จุกลูกพ่อวัยรุ่นเลี้ยงนกมันละจ้า
Yeah. Smoke it up, smoke it up. Roll it up, roll it up.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกช่องจุกลูกพ่อนะครับผมวัยรุ่นเลี้ยงนก วันนี้ก็จะมาพูดถึงการเพาะพันธุ์นกในกรงเล็กนะครับผมในกรง ในกรงพักในกรงบ้านนะครับผม เพาะยังไงให้ออกลูกนะครับผม อย่าไปฟังใครถ้าคุณยังไม่ได้ลองด้วยตัวคุณเองนะครับผมการเพาะพันธุ์ในกรงเล็กนะในกรงพักเนี่ยที่เราใช้พักนกนะครับผมก็เพาะออกลูกได้นะครับของผมก็ออกลูกอยู่นะครับผมวันนี้ก็เลยมาแนะนำมือใหม่นะครับผมสำหรับ ท่านใดที่ติดตามรับชมช่องไอ้จุกลูกพ่อวัยรุ่นเลี้ยงนกอยู่นะครับผม วันนี้ผมก็เอาเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆก็มาบอกพี่ๆทุกคนนะครับผมหลังจากไม่ได้อัพคลิปมานานนะวันนี้ก็จะมา บอกแบ่งปันความรู้ให้กันอีกนะครับผม ก็การเพาะพันธุ์นกในกรงเพาะ เล็กๆนะครับผมหรือว่าในกรงพักนะหรือว่าเราจะใช้กรงบ้านก็ได้ที่ขังนกแก้วนกขุนทองอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็เอามาใช้ได้ก็คือ อันดับแรกเลยนะครับต้องเลือกพ่อแม่พันธุ์นกก่อนนะครับ สมมุติ เราชอบทำสายอินโดนะผมเราก็ต้องไปหาพ่อพันธุ์นก พ่ออินโดแม่อินโดนะครับผมมาผสม นะครับผมในการเลือกพ่อแม่พันธุ์นกก่อนเลยอันดับแรกถ้าเกิด พี่ๆมือใหม่อยากจะเพาะนะครับผมต้องศึกษาพ่อแม่พันธุ์นกก่อนนะผมว่าเราจะเริ่มทำสายไหนก่อนนะครับผมหรือว่าจะทำเผือกหรือจะทำสีเทาหรือจะทำลูกผสมอินโดนะครับผม ก็พอได้พ่อแม่พันธุ์มาแล้วที่เราต้องการนะครับผมเราก็มาจับคู่นะครับผมโดยการเทียบกรง ไว้ประมาณสองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์นะผมดูอาการนะครับว่านก ชอบกันไหมนอนคู่กันไหมนะครับผมเราต้องหมั่นสังเกตนกนะครับ พอเริ่มนกชอบกันแล้วนะครับผมก็จับให้อยู่ในกรงเดียวกันส่วน ตัวของผมนะผมจะ จับให้อยู่ด้วยกันแล้วก็ เอา รังนะครับผมใส่รังไปด้วยเลย นะครับถ้าคู่ไหนถ้าพร้อมไข่มากของผมก็ไข่ในกรงพักเลยนะครับผมก็ให้เกิดลูกกันในนั้นเลยนะครับ เทียบนกก็จะประมาณนี้นะครับผมก่อนลงกรงเพาะนะ ถ้านกชอบนกอะไรกันแล้วง่ายมากครับแป๊บเดียวก็ไข่นะครับ ก็ไม่ต้อง บางคู่ก็รอนานนะบางคู่รอเป็นปีนะครับผมกว่าจะออกนะไม่ แต่ถ้าคู่ไหนที่มันชอบมันรักกันจริงๆก็แป๊บเดียวนะครับผมไม่นานเดี๋ยวก็ไข่นะครับ ก็ของผมก็จะใช้ ผสมกรงพักนะครับกรงยี่สิบเอ็ดซี่แล้วก็กรงเหล็ก เหล็กผมซื้อตะข่ายเหล็กมานะครับผมแล้วก็มาทำม้วนเป็นวงกลมอย่างเงี้ย เป็นวงกลมอย่างเงี้ยแล้วก็ปิดหัวปิดท้ายนะครับผมแล้วก็ใส่กิ่งไม้ไป ให้มันเกาะกระโดดนะครับแล้วก็ใส่รังนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าของผมผลงานของผมในในในเดือนนี้นะครับผมออก มีทั้งเผือกมีทั้งอะไรนะครับไปดูว่าออกจริงๆนะครับผมไม่ได้โม้นะกรงเล็กนะครับผม ไม่ได้ใหญ่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน เช้าเอาเอาไปป้อนลูก เนี่ยครับทุกคนถ้าทุกคนเห็นก็จากกรงผมก็จะประมาณนี้นะครับผมซื้อเหล็กมาแล้วก็ ม้วนนะครับเป็นเหล็กตะข่ายอะครับม้วนเป็นกลมๆนะครับผม แล้วก็ปิดหัวปิดท้ายนะก็ใส่อาหารใส่อะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้เป็นตัวเมียที่ที่ที่ผมรักมากนะครับผม ป้อนหนอนให้กับมือเลยครับผมแล้วก็ไปป้อนลูกต่อ โอเคนี่กรงแรกนะครับไปดูกรงที่สองครับ กรงที่สองก็จะเป็นสายอินโดนะครับผมเพิ่งออกมาสองตัว ก็กรงแบบทำสไตล์เดียวกันเลย เอาสเล็กดำกูมอีกทีนะครับผม โอเค ห้านี่เป็นกรง ยี่สิบเอ็ดซี่นะครับผม นี่ผสมไว้นอกบ้านนะ ก็ได้ลูกมาเหมือนกันครับผมตอนนี้ โอเค ตัวแดงๆเลยครับผมเพิ่งออกจากไข่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง กำลังจะออกจากไข่เลยครับทุกคน นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม กำลังจะออกจากไข่นะครับแล้วก็ไปปล้อนกัน เป็นไงล่ะครับทุกคนผมบอกแล้วนะครับกรงเล็กก็สามารถเพาะนกได้นะครับผม อันนี้ผมเพาะนกได้แล้วนะครับผมเพาะจากกรงเล็กๆนะครับผมผมก็เลยนำความรู้ที่ผมได้มานะครับผมที่ผมเจอกับตัวผมเองนะ นำมานำมาเผยแผ่นะครับผมให้สำหรับ พี่ๆมือใหม่นะครับผมที่สนใจในการเพาะนกนะครับผมได้นำไปปรับใช้กันนะครับ ก็แล้วครับทุกคนผมบอกแล้วว่ากรงเล็กก็เพาะนกได้นะครับผมตอนแรกเลยก็เริ่มจากกรงยี่สิบเอ็ดซี่นะครับผมแล้วก็พัฒนามาหน่อยนึงนะครับผมไปซื้อลวดเหล็กมานะครับไปซื้อตะข่ายเหล็กมาแล้วก็มาม้วนเป็นวงกลมนะครับผมอย่างที่เห็นกันนะครับ ก็พัฒนาได้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีงบประมาณก็เราจะพัฒนาอีกเป็นกรงมาตรฐานนะครับผมตั้ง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 เดี๋ยวต้องหาตังค์ก่อนนะครับผมตอนนี้ก็ต้องเก็บเงินก่อน พักโฆษณาสักครู่นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมมาพูดต่อนี่ ท่านใดสนใจนะครับผม
What?
ยาหวัดยาป่วยนะครับผมนกป่วยนกเป็นหวัดนะครับผมอาการหนักเบานะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับผมยาหวัดกันป่วยฟอร์ต้านะครับ
Oh my god.
ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม สนใจก็ ติดต่อได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งที่เบอร์โทรแล้วก็ที่ติดต่อยานี้ให้นะครับผมเป็นยาหวัดกันป่วยฟอร์ซ่านะครับผม พร้อมวิตามินนะครับวิตามินวิตามินน้ำแดงนะครับผมช่วยนกแข็งแรงขึ้นนะครับผมไม่ได้ช่วยนกร้องเก่งขึ้นนะครับผมช่วยนกสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผม ขนสวยไม่เจ็บไม่ป่วยง่ายนะครับผม ก็ลองดูครับผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกคนนะครับผมที่ติดตามช่องผมนะเอาไปใช้กันดูได้นะครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับผมฟอร์ซ่า วิตามินนกนะครับผม แล้วก็ยาหวัดกันป่วยของคุณฟอร์ซ่าเขานะครับ ก็ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมสำหรับพี่ๆนะครับ ถูกด้วยนะครับผมแล้วก็ใช้ดีด้วยนะครับผมผมใช้อยู่นะ ไม่มีนกไม่เคยป่วยนะครับไม่เคยตายใช้ตัวนี้ครับ นอกจาก งูกัด แมวประกบ หนูกินนะครับตายแน่งั้นแต่ถ้าเกิดป่วยธรรมชาติอะไรอย่างนี้ฤดูร้อนฤดูหนาวไม่ตายนะครับผมผมใช้อาทิตย์ละครั้งนะครับผมไม่กินนะ ก็ แก้วน้ำ ครึ่งแก้วหยดไปห้าหยดนะครับผม ก็ให้กินอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็นกสุขภาพดีแข็งแรงนะครับผมโอเคไปคุยกันต่อเรื่องของเรานะครับผมเพาะพันธุ์นกในกรงเล็กนะครับผมผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เพาะพันธุ์ในกรงเล็กนะครับกรงยี่สิบเอ็ดซี่ เพาะพันธุ์ได้จริงๆนะครับผมและก็ลูกนกก็ออกด้วยนะครับผมหลายท่านนะครับผมที่ทำกันได้นะครับผมไม่ใช่ผมคนเดียวนะทำกันได้เยอะนะที่เพาะพันธุ์ในกรงยี่สิบเอ็ดซี่นะครับผม ก็เริ่มแรกหากท่านใดสนใจสมาชิกท่านใดสนใจในการเพาะพันธุ์นะครับผม ก็เลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับผมสายที่เราชอบอยากทำ แบบไหนอยากทำสีอะไรนะครับผมก็ไป เอาพ่อแม่พันธุ์มานะครับผมแล้วก็จับทำการเทียบคู่นะครับ หลังจากเทียบคู่เสร็จนะครับก็ปล่อยลงในกรง พักก่อนก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะปล่อยลงในกรงจริงเลยนะครับผมที่เราเตรียมไว้สำหรับในการผสมนะครับผม ก็ ปล่อยไปแล้วแต่คู่นะครับผมบางคู่ก็ สามสี่ เดือนไข่เลยนะครับผม บางคู่ก็รอเป็นปีนะครับผมแล้วแต่ความพร้อมของนกด้วยนะครับผมถ้า ตัวเมียตัวไหนพร้อม ถ้าคู่ไหนพร้อม พร้อมก็ไข่เร็วนะครับผมจะให้ผลผลิตเราเร็วมากนะครับ ก็อาหารที่ใช้นะครับผมผมก็จะใช้ซูพรีมนะ ใช้ซูพรีมเม็ดใหญ่นะครับแล้วก็ให้กินแคลเซียมนะครับผมยาเร่งยาอะไรอย่างนี้ก็ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทำออกมาให้สำหรับ มือใหม่นะครับผมที่สนใจในการเลี้ยงนกและก็เพาะนกนะครับผมเอาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผมเพื่อ นำไปปรับใช้นะครับเผื่อใครอยากเพาะพันธุ์นกนะครับผม เออวันนี้ก็ หวังว่าทุกท่านคงได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกลับไปบ้างนะครับผมไม่เล็กไม่มากก็น้อยอ่ะก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องไอ้จุก วัยรุ่นเลี้ยงนกตั้งแต่ต้นนะครับผมยันถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมผมขอคนละไลค์กดไลค์ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ให้ช่องของเราด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตาม ต่อไปนะครับผมว่าเราจะทำคลิปอะไรออกมานะครับผมก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ
Load it up.